ผู้ชายเนี่ยเราก็จะพบได้บ่อยนะครับในคำที่เราว่าผู้ชายวัยทอง จริงๆแล้วผู้ชายวัยทองคือเป็นวัยที่ประสบความสำเร็จมาเยอะแล้วพูดง่ายๆก็คือว่าอยู่ในวัยที่คนเราหรือผู้ชายเราเนี่ยนะครับใช้งานร่างกายมามากพอสมควร เป็นวัยที่ทำให้เกิดความเสื่อมมากกว่าปกติ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิติพงษ์ พงษ์แพทย์พิพัฒน์ แพทย์ประจำ ADDLIFE Anti-Aging Medical Center ครับผม ผู้ชายวัยทองตรงนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง สอง อย่างหลักๆนะครับที่เราจะพบบ่อยก็คือเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย และเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจหรืออารมณ์นะครับ เปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เช่นอะไรบ้าง เช่นกล้ามเนื้อฝ่อลีบลง ความจำระยะสั้นลดน้อยลง หงุดหงิดง่ายขึ้น อะไรพวกนี้นะครับ ฮอร์โมนก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในผู้หญิงเราเราก็จะมีฮอร์โมนที่สำคัญคือเอสโตรเจน ในผู้ชายเราก็จะมีฮอร์โมนที่สำคัญก็คือเทสโทสเตอโรนนะครับ เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับ เมื่ออายุมากขึ้นปริมาณหรือการสร้างฮอร์โมนพวกนี้จะลดน้อยลง โดยปกติแล้วฮอร์โมนเพศชายเราเนี่ยจะมีสูงที่สุดตอนที่เราเป็นเด็กเป็นวัยหนุ่มสาว จะเห็นว่าในช่วงที่ผู้ชายนะครับมีการเปลี่ยนจากวัยเด็กเป็นวัยหนุ่มเนี่ยเสียงเปลี่ยนมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้นตรงช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นจังหวะที่ฮอร์โมนเพศชายเราสูงที่สุด และหลังจากนั้นมาเนี่ยเมื่ออายุเรามากขึ้นปริมาณฮอร์โมนเพศชายเราก็จะค่อยๆลดต่ำลงครับผม จริงๆแล้วเราต้องไปดูปัจจัยนะครับ ปัจจัยที่เกิดขึ้นกับร่างกาย หนึ่ง เรื่องของ genetic สอง เรื่องของการใช้ชีวิต แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยแหละครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยมันจะมีอยู่ หก เรื่องในชีวิตของเรา คือ หนึ่ง เรื่องของอาหารการกิน สอง เรื่องของการออกกำลังกาย สาม เรื่องของการนอน สี่ เรื่องของการเสพสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอลกอฮอล์ บุหรี่ ห้า การจัดการเรื่องของความเครียด และ หก เรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวกับสังคม จริงๆมันก็มีแค่ หก อย่างนะครับ ถ้าเราสามารถบริหารจัดการนะครับ ให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม เราก็จะป้องกันการแก่ก่อนวัยได้นะครับ ก่อนอื่นตอนต้องมาย้อนกลับไปดูว่าไอ้การที่ปรับแล้วไม่ได้ผลเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าความเป็นจริงแล้วปัญหาของมันคืออะไรก่อน ส่วนเรื่องของการให้ฮอร์โมนเนี่ยเราก็จะต้องดูก่อนว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีภาวะบกพร่องของฮอร์โมนหรือไม่อย่างไร ถ้าสมมุติว่าเขาไม่ได้มีความบกพร่อง การให้ฮอร์โมนชดเชยก็อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ แต่ถ้าเกิดเขามีความบกพร่องนะครับ การให้ฮอร์โมนก็จะช่วยค่อนข้างเยอะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าฮอร์โมนที่บกพร่องนั้นคืออะไร และมีสาเหตุของความบกพร่องของฮอร์โมนเกิดจากอะไรครับ วัยทองนะครับเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์เราต้องเจอนะครับ แต่เราสามารถจัดการกับมันได้ ถ้าคุณนะครับอยู่ในวัยทองหรือกำลังจะเข้าสู่วัยทอง และคุณเข้าใจในเรื่องของภาวะวัยทอง และการจัดการของวัยทอง คุณก็จะเข้าสู่วัยทองอย่างมีความสุขครับ ADDLIFE Anti-Aging Medical Center ศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัย และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ด้วยประสบการณ์ของทีมแพทย์มากความสามารถมากกว่า ยี่สิบ ปี โดยใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์สมัยใหม่ ควบคู่ไปกับการดูแลจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญการอย่างใกล้ชิด เพื่อให้คุณได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด